อย่างดีเลยนะคะ เป็นแขนแบบจ้ำๆแบบนี้เสื้อ อันนี้จะออกแบบสีส้มเปลือก คู่นะคะ ลดเหลือ หกสิบเก้าจุดห้าสิบ ปอนด์ แบบหรูๆ แบบนี้หรูมาก สีแดงแป๊ด สวยงามมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะซาร่าค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังเอ่ย
สวัสดีค่ะ
อ่าพ่อใหญ่ก็เป็นโซเฟอร์ขับรถนะคะ เพื่อนๆค่ะมาซื้อของอ่า January Sale ก็คือช่วงหลังจากคริสต์มาส หลังจากคริสต์มาสหนึ่งวันของทุกอย่างก็จะลดราคานะคะ เป็นเป็นเทศกาลประจำปีเลยนะคะอ่า January Sale หรือว่าเดือนมกราของเซลล์ แต่ว่าตอนนี้ของทุกอย่างที่เซลล์ก็ยังแพงเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆค่ะก็มาเลือกก็มาเลือกซื้อนั่นซื้อนี่เลือกซื้อของไปตกแต่งบ้าน แต่ว่าก็ยังไม่มีของอ่าถูกใจนะคะ เพราะว่าถึงว่าเขาจะกำหนดมาว่าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของทุกอย่างก็ยังแพงเหมือนเดิมนะคะ ช่วงข้าวยากหมากแพงเนาะยุคเงินเฟ้อนะคะ มีเท่าไหร่ก็จับจ่ายไม่พอเพราะว่าของแพงค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ว่าวันนี้แม่สมศรีจะได้อะไรมาบ้างค่ะ เพื่อนๆค่ะ พาคนป่วยมาช้อปปิ้งก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าเดินเดินกว่าจะออกทีละก้าวกว่าจะได้ของถูกใจนี่เลือกจับจ่ายกันแบบว่าเหนื่อยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เรามาอยู่กันแผนกเสื้อผ้านะคะ นี่ ตัวนี้อ่าตัวละห้าปอนด์ก็ตัวละสองร้อยกว่าบาท กางเกงออกกำลังกายอย่างดีเนื้อผ้าอย่างดีมาก เอ็ม แอนด์ เอส Mark and Spencer ก็คือเสื้อผ้ามาอยู่แผนกเสื้อผ้า แผนกนี้มีแต่ของลดราคาทั้งนั้นเลย ตัวละห้าปอนด์สิบปอนด์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แผนกแผนกเสื้อผ้าทั้งนั้น ตัวนี้สิบห้าปอนด์นี่ เราอยู่กันที่แจนเดือนเดือนแห่งการเซลล์ มีแต่ของลดราคา เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นของยี่ห้อทั้งนั้นนะคะ ทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้ากระเป๋ามีทุกอย่าง คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะ แผนกนี้ก็จะเป็นรองเท้ารองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแบบคะคะไซส์กันไปรองเท้าใส่เล่นใส่ทำงาน รองเท้าบูทก็มีเยอะแยะอันนี้สวยมากลายเสือ เดี๋ยวจะดูว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้คู่ละ สิบสอง ปอนด์ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท รองเท้าบูทลายเสือยังดี คู่ละ สี่ร้อย กว่าบาทนี่ สวยมาก นี่รองเท้าแบบใส่ทำงานใส่ออกเที่ยวประมาณนี้ เยอะแยะมากนะคะเพื่อนๆค่ะของลดราคาเนาะ คู่นี้สิบห้าปอนด์ ของลดราคานี่สวยมากเห็นไหมคะ ถูกๆนะคะ มีทั้งอ่านี่ก็เป็นอะไรไม่แน่ใจเครื่องสำอางหรือเปล่าเนาะอะไรนี่เนาะ เขาวางคละกันแบบนี้เลยเหรอ นี่ makeup สำหรับ makeup นะคะ ก็มาวางกับรองเท้ากันแบบนี้เลยเหรอคะ ถ้าไม่เปิดดูเราแม่สมศรีก็เดาไม่ออกว่าคืออะไร นี่รองพื้นหรือเปล่าคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยถนัดเครื่องสำอางเราก็จะไม่ค่อยรู้นะคะ ก็ถ้าเป็นป้ายแดงๆแบบนี้ก็ของลดราคานะคะ นี่กระเป๋า กระเป๋าสวยๆกิ๊บเก๋ อ่ากระเป๋าใบนี้เท่าไหร่เนาะเก้าปอนด์ ก็เกือบสี่ร้อยเนาะ นี่รองเท้า คู่กับกระเป๋าสวยงามมากของลดราคาทั้งนั้นนะคะ นี่ก็จะมีป้ายเซลล์อยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่เสื้อใส่กันหนาว ตัวนี้สิบเจ็ดปอนด์ จากราคาเต็มยี่สิบห้าปอนด์เหลือสิบเจ็ดปอนด์ห้าสิบ ก็สวยงาม ก็คือลดลดทั้งร้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดทุกอย่าง ลดทุกอย่างตาดีได้ตาร้ายเสียมีเงินเท่าไหร่ก็มาหอบเอาเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบแต่ละสไตล์ไหนนะคะ นี่อ่ายี่สิบเก้าเกือบสามสิบปอนด์ลดเหลือ ยี่สิบเอ็ดปอนด์ คู่นี้ก็ประมาณ เท่าไหร่เนาะแปดร้อยหรือเก้าร้อยเนาะ บูท ใส่เล่นใส่ทำงานใส่ออกเที่ยวสบายสบาย มาอยู่ในแผนกรองเท้าบูท สำหรับหนาวนี้ค่ะรองเท้า สวยๆ ไม่มีสีฉูดฉาดนะคะ มีแต่สีน้ำตาลกับสีดำ จะออกสีพื้นๆแบบนี้สีที่เขานิยมกันนะคะที่นี่ บูทคู่นี้ก็สวยนะคะอ่า ยี่สิบเก้าจุดห้า โอ้จากเกือบห้าสิบปอนด์ลดเหลือ ลดเหลือยี่สิบเก้าจุดห้าสิบปอนด์ ก็ลดลดไปเยอะเดี๋ยวแม่สมศรีจะลองใส่นะคะ ว่า สวยนะคะแต่ว่า ใส่แล้วไม่ค่อยสบายเท้าเท่าไหร่เนาะ หรือว่าไม่ใช่แนวของเราเนาะเพื่อนๆค่ะ นี่เสื้อสูทอย่างดีเลยนะคะ เป็นแขนแบบจ้ำๆแบบนี้เสื้อสูท จากสี่สิบห้าปอนด์ลดเหลือ ยี่สิบเก้าจุดห้าสิบ ปอนด์สวยมาก เหมือนชุดใส่ไปทำงานใส่ออกเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ว้าว นี่ก็ราคาเดียวกัน สวยมาก เพื่อนๆดูสีนะคะ สีแบบสวยมากของลดราคา มีทุกสีเลย นี่สีเขียวขี้ม้า สีที่เขากำลังฮิตกัน แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้จะออกเป็นสีออกฟ้าอ่อนๆเนาะ มีอีกสีหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะให้ดู สวยมาก อันนี้จะออกแบบสีส้มเปลือกมังคุดเนาะ จะส้มก็ไม่ส้ม จะเป็นส้มแก่ๆ แล้วก็มีแบบ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่ได้เป็นนวลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำไมในกล้องเป็นสีแบบนี้ จะออกแบบแม่สมศรีเรียกไม่ถูกเนาะ สวยงามมากเพื่อนๆของลดราคา เสื้อผ้าลดราคา มีเงินเท่าไหร่ก็มาหอบเอาเลยนะคะ นี่แล้วแต่ว่าคนชอบเนาะ ลดราคา ลดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้สุดยอดมาก นี่ นี่ก็กางเกงแบบว่าใส่ทำงานเนาะ สวยมาก นี่ก็จะเป็นกางเกงหนัง แต่ว่าเป็นหนังสีเขียวนะคะ สวยมาก มีทั้งหนังสีเขียวแก่และหนังสีเขียวอ่อน แบบไม่มีซิปนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรเนาะ คือ คือแบบว่าใส่ได้เลยเหมือนเป็นเอวยืด สวยงามมาก ลดทั้งร้านเลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหนเนาะ เสื้อโค้ทตัวนี้แบบดีไซน์ ดีไซน์แปลกมาก นี่จากตัวละ หกสิบเก้า ปอนด์ เหลือ สี่สิบสี่จุดห้าสิบ ปอนด์ ลดเยอะเลยนะคะนี่ ลดเยอะเลย มีหลายสีให้เลือกแล้วแต่ว่าใครชอบสไตล์ไหนเนาะ หรือว่าใครจะชอบสไตล์ อ่า ที่มีแบบขนปุยๆแบบนี้ตรงปกคอมีหมวกด้วย นี่ ลดทั้งร้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มามุมนี้คนเยอะมากเลย คนรอจ่ายเงินกันก็เยอะ ว้าว ตัวนี้เกือบราคาเกือบสี่ เกือบ สี่พัน กว่านะคะ ลดเหลือ หกสิบเก้าจุดห้าสิบ ปอนด์ ก็ประมาณ สองพัน หรือ สามพัน กว่านะคะ ตัวนี้แม่สมศรี อ่า บวกลบคูณหารไม่ถูกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะคะ ตัวหนึ่งเกือบ หนึ่งร้อย ปอนด์ ก็ประมาณ สี่พัน บาท สี่พัน กว่านิดๆ ตอนนี้เหลือเกือบ เจ็ดสิบ ปอนด์ อีกขาดอีกแค่ไม่กี่บาทก็จะ เจ็ดสิบ ปอนด์นะคะนี่ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ เสื้อสำหรับใส่หน้าหนาวนี้มีสีดำ สีชมพูและสีออก อ่า อันนี้เขาเรียกว่าสีออกอะไรเนาะ สีนวลๆ จะออกเป็นสีแบบสีกากีหรือเปล่าคะเพื่อนๆค่ะ นี่แบบนี้เลย เสื้อโค้ทแบบนี้แบบหรูๆ แบบนี้หรูมาก สีแดงแป๊ด สวยงามมาก Bodysuit ก็มีนะคะ ผ้านิ่มมาก มีให้เลือกหลายสี สีนูดและก็เป็นสีออก อันนี้เขาออกสีเทาๆหรือเปล่าคะเพื่อนๆคะนี่ นี่เรามาอยู่ในแผนกชุดนอน ชุดนอนก็ถูกมาก จากตัวละ สิบแปด ปอนด์ลดเหลือ สิบสองจุดห้าสิบ ปอนด์ ลายมิกกี้เมาส์ด้วย อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนแต่ละคนแต่ละสไตล์เนาะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็เอามาให้เพื่อนๆดูพอหอมปากหอมคอในวันที่ อ่า January Sale นะคะ ในวันนี้นะคะมาช้อปปิ้งก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะคะเพื่อนๆค่ะก็มาเลือกเดินมาเลือกดูนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรถูกใจนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ หวังว่าทุกๆท่านจะเพลิดเพลินไปกับ อ่า มาเลือกซื้อของเนาะกับแม่สมศรีเนาะมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ